สวัสดีครับผมผมกบนะครับวันนี้ครับผมได้คุยกับพ่อเซียนอีกแล้วครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับพ่อเซียนแกก็ฝันเนาะแล้วก็มีผีครับมาเขียนเลขให้แต่ก็ แกครับไปถูกเลขที่แกตามครับคือศูนย์แปดเก้า แกก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ ประมาณหนึ่งครับแกบอกว่าแกจะขอตามเลขตรงที่แกชอบ มันก็ไปออกเลขตรงที่แกชอบก็คือศูนย์แปดเก้าครับที่ว่าแกไปซื้อลอตเตอรี่ส่วนที่แกฝันครับ มันไม่ออก แต่ก็ยังได้โชคได้เงินครับจากลอตเตอรี่อยู่ครับงวดนี้ครับแกก็ฝันเห็นผีแล้วครับแต่ว่าไม่ใช่ผีคนไม่ใช่ผีโยมแต่ว่าเป็นผีพระ ผมเลยถามมาเป็นยังถึงเป็นผี แกก็บอกว่าแกก็เห็นผีอีกแล้ว ผีเนี่ยคือ พระ แกจมน้ำ แล้วก็คนเขาไปช่วยมา บัดพ่อซอยขึ้นมาแล้ว จู่ๆน่ะพระรูปนั้นก็ ฟื้นขึ้นมา แล้วก็บอกเลข แต่ในความฝันมันไม่ใช่ ร่างและฟื้นขึ้นมาคือร่างแกยังนอนอยู่นะครับแต่ว่าวิญญาณแกน่ะลุกออกจากร่าง ทุกคนครับมองไม่เห็นพระรูปนั้นมีแค่พ่อเซียนคนเดียวครับที่ว่ามองเห็นพระรูปนั้นในความฝัน ซึ่งเขาก็บอกเลขพ่อเซียนเลยนะครับ ซื้อเอาเด้อ มึงซื้อเอาเด้อ คือเลขหกศูนย์สามกับหกศูนย์เก้าสองหางครับ พระตกน้ำตายแล้วก็ เขาก็ซอยขึ้นมาแล้วก็ร่าง วิญญาณออกจากร่าง แล้วก็ ดิ่งมาหาพ่อเซียนเลยครับพ่อเซียนแกก็ยืนมองอยู่ มาบอกเลขพ่อเซียนสามตัวครับสองหางคือหกศูนย์สามกับหกศูนย์เก้า สองหาง แล้วก็หายแวบไปครับ ทุกคนไม่เห็นครับเห็นแค่พ่อเซียนแค่คนเดียว ในความฝัน อันนี้คือผมบอกตั้งแต่ต้นตั้งแต่ต้นงวดเลยเผื่อทุกคนอาจจะไม่ได้ฟังนะครับ อันนี้คือตัวเลขที่พ่อเซียนแกฝันนะครับคือผีพระบอกเลข คือหกศูนย์สามกับหกศูนย์เก้า แต่ว่าเลขพ่อเซียนที่แกจะขอตามนะครับงวดนี้งวดที่แล้วครับปีที่แล้วแกก็ถูกห้าหนึ่งเก้านะ ปีที่แล้วครับงวดนี้แกก็ขอตามเลขตัวเดิมครับอันนี้คือเลขที่แกชอบ แกบอกว่า เก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งหกนี่คือเลขพ่อเซียนที่แกจะขอตามงวดนี้ครับ แกก็ถูกเก้าหนึ่ง ห้าหนึ่งเก้างวดงวดที่แล้วของปีที่แล้วครับสิบเจ็ดมกราปีหกหกแกก็ถูก ได้หลายเติบไปละ บางคนนะครับลองจดไว้ก็ได้ถามว่าคือเลขหลายหางอีกแล้วคือพ่อเซียนแกฝันได้เลขสองหางแต่เลขข้างล่างครับเป็นเลขที่แกจะตามซื้อ งวดเมื่อกี้ครับแกตามซื้อศูนย์แปดเก้าแกก็ได้ลอตเตอรี่ หน่อยหนึ่งครับผมถามมาได้หลายบ่แกได้ลอตเตอรี่ผมจำจำบ่ได้ว่างวดที่แล้วแกตามเลข สองหางมั้งครับแกก็ถูกเนาะลอตเตอรี่งวดนี้แกก็จะตามนะครับเก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งหกที่แกจะตามซื้อ เลขทั้งหมดก็มีทำนี้ครับนี่คือความฝันของพ่อเซียน ฝันไม่ยาวครับฝันสั้นแต่จำได้เลยว่า เห็นพระตกน้ำ แล้วก็ตายมรณภาพไปละแล้วก็คนครับเขาเขาไปช่วยมา เขาไปซอยขึ้นมาแล้วก็ พยายามปั๊มนะพยายามปั๊มแต่ก็ปั๊มไม่ได้เพราะว่า พระรูปนั้นก็คือ อ่ามรณภาพแล้วแต่จู่ๆครับเมื่อนี้พระรูปนั้นก็วิญญาณออกจากร่างเด้งขึ้นมาเลย แล้วก็ทุกคนมองไม่เห็นพระด้วยซ้ำแต่ว่ามีแค่พ่อเซียนที่มองเห็น แล้วก็ยางมาหาพ่อเซียนครับลอยฟืดมาหาเลย แล้วก็บอกว่ามึงซื้อเอาเลยว่าซั่นมึงซื้อเอาเด้อว่าซั่น คือเลขหกศูนย์สามกับหกศูนย์เก้า ถามว่าเลขสวยไหมผมตอบตามตรงครับว่าเลขขี้ลายขี้ลายเลขยังซิมาออกแปลกๆแท้ นะครับเนาะ <coughs> หกศูนย์สามกับหกศูนย์เก้าสองหาง แต่ถามว่าพ่อเซียนซื้อไหมพ่อเซียนแกบอกครับปกติแกเป็นคนซื้อเลขเลขเยอะมาก วันนี้ครับลองพิจารณาเบิ้งเผื่อจะมาหาได้หาหนึ่งก็ได้สิบเจ็ดมกราหกเจ็ดเนี่ย ผมก็อยากเอาความฝันของแต่ละคนครับมาเล่าให้ฟัง เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ ตอนนี้ ยุ่งครับยุ่งหลายหลาย เดี๋ยวกำลังจะจอบ แค่ตบยุงซื่อๆยังตบบ่ถือครับ อืม ไม่ได้แปลครับ อย่าผมเป็นคนหากินบ่ค่อยมานครับผมตอบตรงๆครับแค่ยุงครับผมยังตบบ่ถืออันนี้คือเรื่องจริงครับ ตบบ่ถือเลยล่ะยุงนี่แต่ว่าเลขเนี่ยครับพอถือครับเลขพอถืออยู่บ้างนะ กบหน้าบอกอย่างนอบอกเพื่อเสียประเด็นกับบ่ฮู้สิว่าหยังครับเพราะว่าแกกับบอกความฝันสั้นๆผมก็บอกฟังกันสั้นๆ แต่ก่อนอื่นครับกับ บอกครับบอกให้มันจบแปดนาทีครับตามที่เขากำหนดเนาะครับเนาะ บางคนก็ไม่ต้องทนฟังก็ได้ครับก็เบิ่งแค่ตัวเลขกับพอครับแต่บางคนก็คือว่าครับถ้าไม่ได้ฟังกะลี่ตรงมาตรงที่ว่าเป็นตัวเลข ให้ว่าฝันได้เลขน้อยๆเนาะเปิดมาคือเลขหลายหางแท้เนาะจักสิจักสิซื้อตัวใด เอาเป็นว่าครับ ความฝันของแต่ละคนครับเขาฝันได้แค่ไม่กี่ตัวหรอกครับแต่ว่าเลขแต่ว่าเลขตรงที่เขาชอบน่ะผมก็ถามเผื่อเนาะบางคนบางครั้งครับ อาจไม่ออกเลขความฝันแต่อาจจะออกเลขตรงที่เขาชอบ เนี่ยครับคือเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นเลขเยอะจัง แต่ส่วนใหญ่ครับคือผมก็ถามเผื่อเพราะว่ามีหลายคนครับว่า ถามถามแกด้วยว่าเลขที่แกชอบมีเลขอะไรบ้างอันนี้คือผมถามเผื่อก็เลขที่แกชอบก็มีแบบนี้ครับนี่แหละคือเหตุผลว่ามันมีหลายตัวหลายหางนะครับ แต่ก็ไม่ว่ากันครับไม่รู้ว่าเลขมันจะออกตัวไหนเนาะเพราะว่ามันเป็นแนวทางแต่ถ้าหากว่าเฮามาครับหางไหนหางหนึ่ง นะครับเนาะตัวไหนตัวหนึ่งที่เฮามักเฮาก็ลองจดไว้แคปไว้ครับว่าโอ้ตัวนี้มันตรงกันกับของผู้นั้น มันเหมือนมีอย่างสักอย่างครับ มีอย่างสักอย่างปึ๊ดเห็นไหม บนไหนครับอาจจะตรงกับเลขที่เราชอบพอดีนะครับหางในห้าหนึ่งแต่ปีที่แล้วแกบอกว่าแกถูกห้าหนึ่งเก้าเยอะมากงวดนี้แกก็เลยว่างวดนี้แกจะขอตาม อ่าเก้าหนึ่งห้าอีกรอบนี่ <coughs> แกก็ซื้อแบบนี้เลยครับ คนมักเลขนะครับเนาะกับว่ากันครับคนมักเลขอาจจะซื้อเลขหลายหางแน่ แต่ก็ผมก็ถามนะว่าบางคนครับซื้อเลขตัวเดียวนี่มีบอบางคนก็มีครับซื้อเลขตัวเดียว แต่ว่าบางคนก็ซื้อเลขหลายตัวสินะบางคนก็ซื้อเลขตัวเดียวแบบถูกก็ถูกจังๆเลยก็มีสินะแต่ก็ดีครับ ไม่ต้องเปลืองตังค์ไม่ต้องซื้อเลขกลับไปกลับมา ออกก็คือออกไม่ออกก็คือไม่ออกสินะครับก็ดีใจด้วยครับที่ว่าบางคนฝันได้เลขตัวเดียวแล้วมันออกตรงๆแต่ ผม บอกความฝันของหลายๆคนครับที่ว่าหลายๆคนทักมาเรา แทบจะหลายๆคนครับแทบจะไม่มีใครซื้อเลขหางเดียวเลย บางคนฝันเลขได้ตัวเดียวไม่เดียวก็จริงครับอย่างเช่นว่าฝันได้เลขหกศูนย์เก้าแบบนี้ บางคนก็ไม่ได้ซื้อหกศูนย์เก้าอย่างเดียวครับกลับไปตัดเลนบ้างไปซื้อเก้าเก้าศูนย์บ้าง หกหกศูนย์บ้าง แบบนี้ครับ เพราะบางบางทีมันเข้ากับบ่มั่นใจนะครับนะว่าเขาจะ เด็กตัวเดียวไม่เดียวจริงบ่บางคนฝันได้ อย่างเช่นว่าฝันได้หกศูนย์เก้าแบบนี้บัตรเลขออกมา ออกเก้าเก้าศูนย์แบบนี้นะครับมันเสียได้เลยนะครับเนาะมันเสียได้เลย <coughs> ทุกสิ่งอย่างครับเป็นเพียงแค่แนวทางผมก็ไม่รู้ครับว่าเลขมันจะมาตัวไหนเนาะไม่รู้เลยครับว่าเลขมันจะออกตัวไหนจริงๆแต่ว่า ผมก็พยายามครับ ถามความฝันของแต่ละคนครับที่ว่าแกถูกเลขแล้วก็แกฝันแม่นเอามาเล่าให้ทุกคนได้พิจารณา สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดอาจจะไม่ให้โชคก็ได้ครับเนาะไม่ว่าจะเป็นหางใดหางหนึ่ง ตัวเลขใดตัวเลขหนึ่งมาหาว่าตรงกันกับเลขของเฮาเฮาก็เอาตัวเลขที่หนึ่งครับไปพิจารณากับเลขของคนอื่น เพื่อสิมา นั่น คามือเลยครับคามือเลยแต่ไม่ตาย <laughs> เบิ่งนี่แหละครับแปลกเอง ขาซัดบ่ได้ครับ ขาซัดบ่ได้อะไร ลองมึงครับขอให้ทุกครับโชคดีกันหมานซื้อเลขตัวไหนก็ขอให้ถูกครับซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับเผื่อเราจะได้รางวัลใหญ่ๆนะครับเนาะขอบคุณหลายสวัสดีครับผม